สวีดัสสวัสดีครับผมวันนี้อยู่กับผมต้นแคปกันนี่ดู ต้นแคปกันมันต้องถืออะไรมันต้องถือปืนแก๊ปด้วยนะนี่ นี่นะครับ วันนี้เรามาพร้อมกับเจ้าปืนแก๊ปเหล็กนะฮะ นี่ครับ นี่ วิ่งวิ่งเลย คือ ข้างตัว body นะครับเป็นเหล็กส่วนด้ามนะครับเป็นพลาสติกงองแงงงองแงงนะก๊อกแก๊กก๊อกแก๊กหน่อยๆนะครับ นี่ฮะ นี่อันนี้เป็นเหล็กนะฮะ นี่เห็นไหมเวลาเอาโม่ออกนะครับแล้วก็กดตรงนี้ฮะ นี่กดตรงนี้เห็นไหมกดปั๊บเข้าไปแล้วตรงนี้มันก็จะง้างออกเห็นไหมฮะ นี่ง้างออกปุ๊บแล้วเราก็หักลงมานะฮะนี่ก็หมุนได้ เป็นเหล็กครับ นี่ฮะ เหล็กทั้งหมดครับ มันก็ไม่ทั้งหมดหรอกมันก็แค่ไอ้ตรงสีดำแหละที่มันเป็นเหล็ก นะฮะน่าจะเป็นเหล็กหล่อนะฮะ ปึ๊บนี่เสร็จเรียบร้อยนี่ดูนกสับ ดูนกสับมันจะเป็นอย่างนี้นะ อ่ะฮะ แล้วก็ ใส่เข้าไป ปึ๊บนี่เราก็กดตรงนี้นิดนึงปึ๊บให้มันง้างออก กดลงไปปึ๊บ แล้วก็ปิด นะเรียบร้อยอ่ะเดี๋ยวฟังเสียงกันดูนะครับ นี่ฮะเสียงจะประมาณนี้มันจะวิ่ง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 นะครับเนี่ย เห็นไหม ผมว่าน้ำหนักของมันเนี่ยถูกถ่ายเทไปยังข้างหน้า ตรงเนี้ย สีดำเนี่ยเยอะมากเลย มันก็เลยจะห้อยแบบนี้ไปเลยเห็นไหมกลับด้านอย่างนี้เลยตรงนี้มันเป็นพลาสติกไงถ้าเกิดใครอยากจะให้มันหนักๆนะก็ แกะตรงนี้ออกมานะแล้วก็หาอะไรมาถ่วงไว้นะ แล้วก็ใส่เข้าไปเหมือนเดิมนะ มันก็จะได้แบบมีน้ำหนักหน่อย ก็จะเหมือนปืนจริงหน่อยนะฮะ อ่ะเดี๋ยวเราจะมาใส่แก๊ปให้ดู นะฮะ นะ ทั้งหมด8นัดนะครับ นี่พอเราใส่เข้าไปมันจะใส่ได้ประมาณนี้ฮะมันจะไม่ลงไปลึกนะครับเพราะว่าแกนข้างในของมันอ่ะที่มันแทงขึ้นมาเนี่ยมันก็สูงอยู่เหมือนกันครับผม อ่ะเดี๋ยวเราก็ใส่เข้าไป นี่ครับใส่เข้าไป อ่ะเรียบร้อยอ่ะเดี๋ยวเราจะยิงให้ดูนะครับอ่ะทุกคนเงียบๆครับ อ้าว โอ้โห ไม่แตกครับ ดูฮะ ไม่ได้เรื่องเลยครับผม เดี๋ยวนะ เดี๋ยวผมถอดดูก่อนนะ มันไม่ตีหรือว่ายังไง ฮะ มันตีไม่โดนเหรอ นะ เดี๋ยวดูก่อนนะ หมุนให้ลงล็อกมันก่อนนะ โอเคลงล็อกละ อ้าว เดี๋ยวนะฮะ มันก็จะมีอันนี้ของมัน โอ้โห ดูเสียง สู้ปืนแก๊ปพลาสติกที่ขายอยู่ไม่ได้เลยครับผม คือมันไม่ลงล็อกนะครับเนี่ยดูดิ กว่าจะลงล็อก ยิงไปกี่นัดอ่ะ เนี่ยเห็นไหมฮะ มัน ไม่โอเคนะพูดถึง เดี๋ยวดูนะ ดูว่าแก๊ปตัวไหนมันแตกบ้างนะฮะ ดูดิ มันหายไปหมดเลยเนี่ยดูดิ เห็นไหม คือมันแบบมันกระจอกมากเลยฮะ ไม่ได้เรื่องเลย อ่ะฮะเดี๋ยว เราไปลองใส่อีกวงหนึ่งดูนะแล้วเดี๋ยวเรามาเปรียบเทียบกับปืนแก๊ปพลาสติกกันนะ ไปแป๊บหนึ่ง อ่ะโอเคมาต่อนะครับเนี่ย แก๊ปมาละ ปืน นะ DY787 นะเดี๋ยวมาดูกัน DY787 นะฮะเดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะ เดี๋ยวขอแกะ ลูกมาก่อน นะครับ ลูกเนี่ยดูฮะ ลูก แก๊ปเต็มวงนะฮะ มา แก๊ปเต็มวงนะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่า มันยิงแล้วมันจะเป็นยังไงนะฮะ ไม่รู้ว่ามันจะดัง ครบหรือเปล่านะครบในรอบเดียวนะ อ่าฮะคือหนึ่งรอบก็คือ8นัดใช่ไหม อ่าฮะ เดี๋ยวเราก็มาดูกันนี่ อันนี้ค่อยๆใส่ลงไปนะปึ๊บ มันจะมีร่องตรงนี้นะนี่ร่องตรงนี้ใส่เข้าไปลงร่องนะครับ แล้วก็ทีนี้เดี๋ยวเราก็จะปิด นะฮะปึ๊บ แล้วก็ปิดไป นะ ล็อกแล้วเรียบร้อยโอเคเดี๋ยวเราลองยิงดู โอ้โหไฟอย่างกระพุ โอ้โห เออ ดูฮะ โอ้โหนี่หลายรอบมาก เสียงนี่คือ ไม่ได้เลยจริงๆดูฮะ แต่ไกหรือว่านกสับอะไรเงี้ยมันแบบทำงานได้วิ้งมาก ฮะผมบอกเลยเดี๋ยวดู ลูก นะ ปึ๊บ เห็นไหมก็ยิงครบหมดนะฮะแต่เสียงที่ได้ แล้วไฟที่มันได้เนี่ยคือมันไม่ได้เรื่องเลยจริงๆครับ นะฮะนี่ปืนแก๊ปเหล็กนะฮะ เดี๋ยวมาดูฮะนี่ แก๊ปพลาสติกเอ้ยไม่ใช่แก๊ปพลาสติกปืนแก๊ปพลาสติก ต้นแคปกัน DY787 นะฮะ นี่ข้างในเน่สีน้ำเงินสุดสวยนะฮะ อันนี้ขออนุญาตเปลี่ยนลูกนิดนึงเพราะว่า พอดี ลูกมันหมดจะลืมเอาออกนะฮะ ทีนี้เดี๋ยวผมจะมาลอง ใส่ลูกแก๊ปดูอ่ะลูกแก๊ปเหมือนกัน เฮ้ยไม่เต็มวงนะนี่เห็นไหม ลูกนี้ไม่เต็มวงอันเนี้ย เม็ดนี้ไม่ค่อยเต็มวงเท่าไหร่แต่ก็ไม่เป็นไร เดี๋ยวเราลองใส่ดูนะ มา แล้วก็ใส่เข้าไปปึ๊บ เรียบร้อยฮะแล้วเราก็ใส่เข้าไป เชฟ แล้วก็ปิดเซิบเข้าไปนะฮะอ่ะเดี๋ยวเรามาดู8นัด 1เห็นไหมครบ8นัดพอดียิง ออกทุกลูกฮะ ใช้งานได้เห็นไหมนี่ ปืนแก๊ปพลาสติก
ต้นแคปกัน
ต้นแก๊ปกัน เป็นไงคุณภาพ เปรียบเทียบกับแก๊ปเหล็ก คุณจะเลือกอะไร นะ อันนี้ก็บอกแล้วไม่กี่สิบบาท อันนี้ก็บอกแล้วเป็นร้อย แล้วคุณภาพการเล่นล่ะ เป็นไงนี่เล่นไม่ต้องกลัวเลย สบายๆยิงกันสนุกสนาน พังก็ซื้อใหม่เพราะว่ามันถูก นะอันนี้แพง นะแล้วแถมยิงออกมาแล้วก็แปะแปะแก๊บแก๊บ โอ้โห เสียดายตังค์ผมบอกเลยนะ ก็ให้คิดกันแล้วกันว่าอยากได้แบบไหนนะอย่าลืมฝากกันไว้ด้วย ต้นแคปกัน เน้นปืนแก๊ปพลาสติก นะฮะ เด็กเล่นได้ผู้ใหญ่เล่นดี เล่นทั้งปีสนุกสนานกันตลอดเวลานะสโลแกนใหม่ <laughs> โอเคฝากกันไว้ด้วยครับผมต้นแคปกันนะฮะโอเคสำหรับวันนี้ลากันไปก่อนนะครับไปแล้วครับผมดู นี่สับโดยที่ไม่ต้องยั้งไปแล้วครับ